สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้เรามาด้วยเมนู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะคะทุกคน เราจะ เน้นลูกชิ้นเนื้อเยอะๆเลยค่ะ เราไปแซ่บๆด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีใบงา นี่ เราก็จะมีไม่มีผักแก้มนะคะ เราก็จะมีใบงามาทานด้วย นี่ใบงา ใบงานะคะทุกคนไม่รู้จะทานเข้ากันหรือเปล่า แต่เราไม่มีผักกับแก้มนะคะ นี่ เอาไว้ตรงไหนอะตรงนี้ก็ได้นะ เราลองไปทานกันเลยนะคะทุกคนก็ ก่อนอื่นอนุญาตคนให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่ทำสวยไว้ให้ นี่ เส้นหมี่นะคะ เส้น เส้นหมี่ เส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อน้ำตก คือแบบเผ็ดจัดจ้านไปเลย เราแคร์สื่อซะเมื่อไหร่เราสายเผ็ดอยู่แล้ว น้ำลายแตก เอ่อ เราไอ้ทำกระเทียมเจียวเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ไอ้ใส่ถั่วดินถั่วลิสง ถั่วลิสงคั่วโอ้โห ดูดูดูสิคะลูกชิ้นแบบยั่วๆเลย ลูกชิ้นแชมป์ยั่วๆเลย นี่ อืม อืม ความเผ็ดทั้งพริกเผา ไปเลยนะคะ เราจะห่อไหม เราลองห่อดีเนาะ เราลองห่อดีไหมคะเพื่อนๆ มันคำใหญ่ไหมเนี่ย ห่อมันก็เตี๋ยวเลย ลวกไว้สักพักหนึ่งเส้นมันก็เลยขาดไหม อืม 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 มันก็อร่อยอะค่ะเพื่อนๆ สำหรับคนเกาหลี เขาจะทานอะไรเขาก็ทานแต่กับใบงา อืม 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 ลูกชิ้นคำใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ห่างข้าวไปวันหนึ่ง อืม ดู ดูเครื่องเทศยั่วๆเลย แคบหมูใส่กับ เจียวกระเทียมใส่กับแคบหมู อืม อืม ฉ่ำๆ เสียทีบ้านไร่ไม่มีพริกสด พริกสดแก้มกับน้ำพริก อืม กระเทียมเจียว ที่จริงก็อยากทำเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือนะให้คำเดียวมันถึงจะอร่อย ใส่คำเดียว ถึงจะอร่อย สีอร่อย ลองหวดนะคะเพื่อนๆ ถ้าทางมันอร่อยดีอะ แปลกๆดีอะ อืม อืม หอม หอมเลยเจ้า นั่น ขอน้ำร่องคอกัน อืมกินเส้นนี้ไม่ใช่ของดีนะคะทุกคน มันแน่น เส้นหมี่นี่เป็นอะไรที่แน่นมาก แน่นค่ะ แน่นคอ เอาเส้นใส่เยอะไป อืม ดูเพื่อนๆเครื่องเน้นๆเลย ถั่ว ใส่ถั่วเยอะ บ้านไร่กินก๋วยเตี๋ยวชอบใส่ถั่วเยอะๆ ถั่วลิสง อืม ลูกชิ้นคงจะยังไม่ไหวละ ติดคอ เหลือเหมือนเดิม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บ้านไร่ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าเป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า